สนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูดีมีออร่า ยอดขายอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อน Specialty สเปรย์ฉีดหน้ากากลดการสะสมของเชื้อโรค เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปกป้องยาวนาน หก ชั่วโมง โลชั่น Pureline ออร่า ผิวดูออร่า หอม นาน แค่ ยี่สิบเก้า บาท
คุณผู้ชมครับกลับมาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชลบุรีหน่อยนะฮะมีเหตุการณ์หนุ่มคลั่งเดินตบหน้าตัวเองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โดยเบื้องต้นตำรวจสภ.นาจอมเทียนเนี่ยนะครับเขาได้รับแจ้งเนี่ยนะฮะว่าใกล้กับโรงแรม Ambassador City เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มีชายเนี่ยนะฮะเดินอยู่ริมถนนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะมีอาการหลอนเดินพูดอยู่คนเดียวตบมือตบหน้าตัวเองแล้วก็เดินไปตลอดเส้นทางเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยที่ชาวบ้านก็เป็นกังวลก็คือกลัวว่าจะได้รับอันตรายด้วยอาจจะโดนรถชนแล้วกลัวว่าเดี๋ยวจะไปทำร้ายคนอื่นด้วยหรือเปล่าเนี่ยฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะนี่เดินตบหน้าตัวเองแต่ว่าเขาไม่ได้พกพาอาวุธใดๆทั้งสิ้นหลังจากนั้นครับเมื่อทาง
ครับ